ันตอนจบของกรรมฐา,าน40คือได้แก่อรูปสี่คำว่ารูปนี้ก็หมายถึงว่าการพิจารณาไม่มีรูปเพราะนั้นว่าพระกรรมฐา,าน40ไม่จบก,กันวันนี้อรูปสี่ก็ได้แก่อรูปประชนที่เคยทราบกันอยู่แล้วว่าบุาคคลใดท่านได้อรูปประชน แม้ถ้าเวลาจะตายทรงจิตอยู่ในรูปฌานตายแล้วก็เป็นรูปประมอย่างกับท่านอาจารย์ทั้งสองเขาองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือท่านอาราดาบทรท่านทั้ทักกดาบททั้งสองท่านในเวลาจะตายแท่งเข้าฌานเป็นรูปฌานเพราะเวลานั้นคาว่านิพพานยังไม่มี่ต่อมาองค์สมเด็จพระจินสีส่งค้นคว้าถึงอริยสัจ พอประพรมของพระนิพพานแล้วองสมเด็จพระบัณฑิตแก้วยิงได้ทรงระลึกถึงท่านอาจารย์ทั้งสองว่าหักว่าท่านอาจารย์ทั้งสองผู้ทรงอรูปฌานถ้าฟังบัธรรมเทศนาเขาองค์สมเด็จพระพิชิตามานเพียงโดยย่อ,อเพียงจบเดียวไม่ต้องเทศมากก็จะได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอาาริยบุคคลทันที ทางนี้เพราะว่าอารูปฌานมีอารมณ์ละเอียดคล้ายๆพระนิพพานแต่ได้ว่าท่านอาจารย์ทั้งสองเป็นอรูปแระพรมเป็นพรมที่หาอุตตระสาหรับเห็นและสําหรับฟังไม่ได้แล้วสมเด็จพระองค์สมเด็จพระบาททิย์แก้วจึงได้ทรงพระดำริว่าอาจารย์ของเราทั้งสองเป็นผู้ชิบหายจากความดีเสร็จแล้ว คำว่าชิบหายจากความดีก็หมายถึงว่าไม่มีโอกาสที่จะรับความดีต่อไปต้องเป็นพรมอยู่อย่างนั้นจึงกว่าจะหมดกําลังของชายก็ต้องกลับมาเกิดใหม่เป็นที่น่าเสียดายคนที่จะได้บรรลุมรรคผลก็ไม่ได้สำหรับสาหรับอรูปฌานนี้ถ้าหากว่าบุคคลนังหลายผู้มีความฉลาดในการปฏิบัติแททองจิตเข้าถึงอรูปฌาน แล้วก็ใช้วิปสัสสนาญาณเขาองค์สมเด็จพระพิชิตามารเขาช่วยก็มีเวลาไม่ช้าก็จะได้สําเร็จอาณาัตผลถ้าสาเร็จเป็นพระรดยเจ้า,จาตั้งแต่พระนาคามีขึ้นไปก็จะได้ปฏิสัมพิทายญาณจัดว่าเป็นฌานที่มีความ,มสําคัญมากไม่ยามปกติองค์สมเด็จพระผู้มีพระผ้าเจ้าก็ทรงใช้ เวลาที่องค์สมเด็จใจอมไตรปรมศาสตัตย์ดาจะทรงดับขันเขสู่ทัพปรินญญาก็ทรงเริ่มเข้าตั้งแชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่เป็นรูปประชันห้าหกเจ็ดแปดเป็นอารูปประชันเมื่อจิตเข้าถึงอรูปประชันมีอามรมณ์ละเอียดระงับทุกขเวทนาได้ถึงที่สุดจิตนั่งจิตมีความสบาย วพราะว่าทุกขเวทนาทางกายไม่สามารถจะรบกวนใจได้เมื่อทรงอยู่เมื่อจิตมีความสมบายเต็มที่องค์สมเด็จพระมหามุนีก็ถอยลงมาอยู่ในฌานสี่ของรูปฌานซึ่งเป็นฌานที่จะพึงออกจากกายหลังจากนั้นดวงหาไทยขององค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาศสัญสดาที่เต็มบริสุความบริสุทธิ์ก็เคลื่อนออกจากพระวรกายไปสู่พระนิพพานยุ่งไหม ร็ฟังอย่างนี้รู้สึกว่ายุ่งไหมที่พูดมนแล้วพูดเป็นสำนวนตำราฟังแล้วอยากจะหลับแต่ท่านอยากจะหลับก็เปล่ากัไม่ทราบพระเวลานี้คนพูดอยากจะหลับเพราะมันเพลียเอาได้ก่อนจะหลับก็พูดกันแสรจจบได้ก่อนก็เรียก่ฟังคนอยากจะหลับพูดก็แล้วกันมาพูดถึงการปฏิบัติในรูปฌาน เรื่องการปฏิบัตรริในรูปฌชานจนถึงต้องถึงปฏัปปฏิสัมมิทายานวันนี้คงไม่มีเวลาพูดรือจะมีเวลาก็ไม่ทราบถ้าไม่มีเวลาจะพูดแล้วก็อยากจะรู้ก็ไปดูโน่นสมาบัติแปดซึ่งมีคัดเสร็จอยู่แล้วถือว่าสมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติแปดก็ได้พูดถึงปฏิสัมมิทายานไปเลย พราะตามธรรมดาถ้าพูดส so ่วนใดพูดทั้งชาญโลกีก็ยังพูดทั้งชาญโลกุตระไว้ด้วยเพื่อเป็นการช่วยให้มรรดาท่านพุทธบริษัทที่มีความสนใจจะได้หาได้ง่ายๆไม่ต้องไปวิ่งไปหาใหม่อีกทีหนึ่งสำหรับอรูปวชานมีสี่อย่างเคื่อหนึ่งอากาสานัญจายตนะพิจารณาอากาศสองวิญญาณัญจายตนะพิจารณาวิญญาณ สามากินจัญญายตณะพิจารณาวันโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือสี่ในว่ญญา,นาสัญญาณาสัญญายตนะเป็นตัวจบเรือว่าในเมื่อวันรู้และวันโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือก็เลยทําเป็นคนที่มีสัญญาหรือไม่มีสัญญาร่วมกันจะว่ามีความจําไอ้สัญญาแปลว่าความจ,จาจะว่ามีความจําก็ไม่ใช่ไม่มีความจําก็ไม่ใช่คือใจไม่ติดใจอะไรทั้งหมด สำหรับที่ท่านฝึกอรูประชานสี่ก็เพราะว่าเป็นคนที่เห็นว่าขึ้นชื่อว่ารรปเป็นปัจจัยของความทุกข์ทุกทั้งหลายแหล่ที่มันจะเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปเป็นสำคัญความหิวเกิดขึ้นกับพระรูปความหนาวความร้อนความกระหายใดๆเกิดขึ้นกับพระรูปความป่วยไข้ไม่สมบายเกิดขึ้นกับพระรูป การถูกนินทาว่ารายการสนเสริญเยินยอความสุขความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นกับพารูปในการตายที่เข้ามาถึงก็รูปรูปมันตายเป็นอนุว่าอาการที่เป็นปัจจัยของความทุกข์ทั้งหมดที่ไม่เกิดขึ้นกับเราก็เพราะอาศัยรูปเป็นสําคัญถ้าเราไม่มีรูปจะอะไรามาหิวอาหารถ้าเราไม่มีรูปจะอะไรมาปุจจารปัสวะ ถ้าเราไม่มีรูปจะเอาอะไรมามีความรู้สึกว่าหนาวว่าร้อนถ้าเราไม่มีรูปจะเอาความป่วยไข้ไม่สบ,บายมาจากไหนถ้าเราไม่มีรูปจะความตายมาจากไหนเป็นอันว่าบรรดาท่านท้งหลายที่เจริญอรูปปานี้ท่านเป็นคนไม่ต้องการรูปเห็นว่ารูปเป็นโทษนี่คล้ายอารมณ์พระอราหันต์ไหมบรรดาท่านท้งหลาย ได้ยพูดกันไปจริงๆแล้วก็บางทีบางคนเมื่อทำเข้าถึงจุดนี้ก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นพระรหันต์เพราะอะไรเพราะในวะสัญญาณาสัญญา,าญ,ญาตน,นะมันก็ได้แก่สังขารุเปฆายานมีสภาพเหมือนกันแต่ว่าท่านไม่ตัดจริงท่านเฉยเอาเฉยคือไม่รู้ไม่คิดไม่ได้ตัดไม่ได้สังหารศัตรูให้พินาศไป เป็นแต่เพียงแบบสันศัตรูจะมามายังไงก็ช่างฉันไม่เปิดประตูรับเท่านั้นเองเนื้อศัตรูเธอกินเลสมันก็คอยอยู่หน้าประตูถ้ามีโอกาสออกไปหามันมาอะไรมันก็ฟัดมานนั้นฉะนั้นที่ท่านดีทรงในรูปไปชันยังไม่ใช่พระหัตเ์พระเป็นชานโลกีอารมณ์ชานโลกีในนี่มันมีการขึ้นการลงสุดแล้วแต่ร่างกายอย่างหนึ่ง ส่วนแล้วแต่กําลังใจอย่างหนึ่งยังต้องระมัดระวังเหมือนกับคนที่เกะอที่จับเสือกดคอเสือเข้าไว้หรือว่ามัดเสือเข้าไว้ถ้าเผลออะไรมือหลุดด้วยที่มัดมันหลุดเสือกัดตายเหมือนนั้นเป็นนั้นไวชารโลกีไว้ใจอะไรไม่ได้ ที่นั่นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาเมือ่อทรงศึกษากับท่านอาราดาบทลงทักกนาบทท่านก็ได้สมาบัติแปดเหมือนกันแต่พระองค์สมเด็จพระพิจิตธรม,มานทรงพิจารณาแล้วว่าโอ๋นอส,สมาบัติแปดนี่เป็นชาละเอียดจริงแต่ก็ยังไม่ยิ่งไปกว่ากี่ออำนาจของกิเลสยังไม่สาม,มารถจะตัดกิเลสเป็นสมุทเฉตประหารได้ยังมีปัจจัยแห่งความเกิดยังไม่พ้นทุกข์ ยังไม่เป็นเหตุให้เกิดความสุขจริงเหตุฉะน,นั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังได้ทรงลาท่านอาจารย์ดังสองไปสแสวงหาด้วยพรองเองยังได้มาใหม่คืออริยสัจสี่เป็นเครื่องตัดกิเลสเป็นสมุทเฉทประหารมีฟังไปแล้วก็ระวังให้ดีนะเพราคนพูดง่วงนอน ความจริงไม่ได้ง่วงมันเพลียจัดวันนี้มันรุวมงานมันหนักก็คลงก็ไม่ค่อยได้หลับไม่มีเวลาหลับไม่เต็มชั่วโมงดีที่แล้วมามาตอนนี้หนังตาบนมันก็หนักหนังตาล่างมันพุ่งอไปหนังตาบนมันกดลงมาแต่ก็พยายามแข็งใจพูดมันจะไปท่าไหนกันบ้างก็ไม่รู้ตอนนี้เราก็มาพูดกันถึงอาการของชาญสี่เวลามันไม่มากนัก ได้ความจริงมากไม่มากก็ไม่เป็นไรแค่แนะนํากันผลที่จะได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ท่านและผลมันไม่ใช่อยู่ที่คนพูดคนพูดมีหน้าพูดคนฟังมีหน้าที่รับฟังฟังแล้วปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติมันก็เรื่องของท่านหรือว่าท่านนําไปปฏิบัติได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของคนพูดแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงตรัสว่าอาคาตาโรตถาคตา ตาถาคตไปนในเพียงผู้บอกเท่านั้นเมื่อบอกแล้วท่านทําตามถึงขั้นมันก็มีผลท่านทําตามไม่ถึงขั้นนั้นมันก็ไม่มีผลก็ไม่ทําตามเลยก็ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นมาเลย <c oughs> เป็นอนว่าสิ่งด่างหลายเหล่านี้มันเป็นปัจจัยที่มีความดีหรือไม่มีความดีได้มันอยู่ที่ตัวท่านเป็นผู้ปฏิบัติ ไม่ใช่อยู่ที่คนสอนคนสอนเป็นเพียงชี้แนวทางเท่านั้นแล้วแนวทางการสอนนี่ก็เป็นขององค์สมเด็จระสัมมาสัพพุเธเจ้าทั้งหมดตั้งแต่ต้นมาแล้วไม่ใช่ของผมเลยผมเอาของพระพุทธเจ้าท่านมาพูดให้ฟังแต่พูดละเอียดหรือไม่ละเอียดก็ไม่รู้ถ้าพระพุทธเจ้าพูดเองท่านพูดดีกว่านี้มากทีนี้ก็มาคุยเรื่องตัวคุ้นชานเลยนะ อากาสารัญจายตนาชานก่อนที่จะเจริญอรูปฌานโอ้ลืมบอกไปนิดหนึง่งว่าอรูปฌานสี่นี้เป็นกรรมฐานกลางคือกรรมฐานกลางกลางจะใช้ได้กับคนพุจริตมีอยู่สิบอย่างเพือนหนึ่งปฐวีเกสินธาตุดินสองอาโปเกสินธาตุน้ำสามวายโยกะฐินธาตุลม สี se, ed, unda, und ่เตโชกสินธาตุไฟห้าอากาศกสินอากาศเสธาตุหกอาโลกสินแสงสว่างเจ็ดอากาศสารัญจายตนะแปดวิญญาณัญจายตนะเก้าอกิจัญญาจตนะสิบในวสัญญานาสัญญายตนะสิบอย่างนี้เป็นกรรมฐานกลางไม่เลือกจริตของบุคคล บุคคลที่จะมีจริตอย่างใดก็ตามสามารถปฏิบัติได้ผลเหมือนกันหมดกวามจริงพระพุทธเจ้าก็ทรงตัดไว้ทุกอย่างสำหรับกรรมฐานที่เหมาะกับจริตในหกอย่างนั้นมีเป็นกรรมฐานสามสิบกองแต่ดูว่าสำหรับนอกจากสามสิบก็อีกสิบพระพุทธเจ้าทรงวางไว้บอกว่าทุกจริตปฏิบัติได้อันนี้เป็นความรอบคอบของโค์ ก็จะพูดกันไปเลยอย่าจะรู้เรื่องจริตก,ก็ไปดูคัดเศษจริตก,ก็แล้วกันเนื้อเสียเวลาเปล่านี่การที่จะเจริญอรูปฌานี้ต้องได้กสินอย่างใดอย่างหนึ่งเสียก่อนอย่างเดียวแบบศึกษาในทิฏฐิคุย,ยานไม่ต้องได้กสินมากเอากสินอย่างเดียวแต่ความจริงได้กสินอย่างเดียวรื้กสินสิบกองนี่มันก็เท่ากันผมไม่เห็นมีอะไรยาก แต่กองแี่กองเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งอีกเก้าอย่างมันก็กล้วยน้ำว้าสุกถ้าเดียวเดียวมันก็ได้อารมณ์มันเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันแตกต่างแต่ตสีลักษณะเท่านั้นไอแบบที่เรากินข้าวเป็นที่อย่างเขาจะใส่จานมาแล้วก็กินได้ใส่ชามมาแล้วก็กินได้ใส่โถมาแล้วก็กินได้ใส่กระท้มมาแล้วก็กินได้ใส่กระมังมาแล้วก็กินได้ มันก็กินได้อาการกินมันเหมือนกันแปลกกันแต่ผ้าชนะเท่านั้นในกระสินสิบอย่างนั่นก็เหมือนกันอารมณ์มันทรงตัวอย่างเดียวกันแปลกแต่แต่ว่านิมิตที่จะปรากฏเท่านั้นเองมันของกล้วยๆนี่การชำนาญในกรสินหนึ่งแล้วก็ต้องชำนาญในกรสินอีกเก้า้วยรวมเป็นสิบถ้าปล่อยทอดทิ้งไว้โดยไม่สนใจคิดว่าเก้าอย่างไม่มีความหมายผมไม่ว่าท่านโง่หรอก ก็คิดว่าท่านฉลาดไม่พอก็ทำอย่างเดียวมันยากถ้าตอบไปไม่ง่ายใช้เวลาน้อยกว่าทำอย่างเดียวคล่องทางเยอะแยะ <c oughs> ถ้าอย่างเดียวคล่องจริงๆเข้าชันออกชันได้ตามสมบายจะเมื่อไรก็ได้แล้วก็ที่เก้าอย่างนะั้นความจริงผมให้เวลาอย่างมากๆทักสิบวันไปไงมันไม่ถึงไม่ถึงเลย วันหนึ่งก็ควบภาพไปตั้งดีไม่ทีจบเลยที่ก็ทํากันจริงๆนะที่ผมเคยบอกให้เวลาไปเดือนสองเดือนผมก็พูดส่งไปสำหรับคนขี้เกียจแต่คนก็นยันเอาจริงเอาจังแล้วว,าวา่าพูดพลาดพูดพลาดพูดพลาดดีวันเดียวละสิอีกเก้ากองไม่เหลือเลยมันก็เป็นอารมณ์มันเดียวกันมันไม่มีอะไรทาแ,แบบกินข้าวนั่นแหละ ันจะมาชามแบบไหนก็ช่างมาเถอะกินเหมือนกันตักขามาใส่ปากเคี้ยวเคี้ยวเกลือนมันก็หมดเร็วไอ้ภาชนะนี่เราไม่ได้กินเข้าไปด้วยเนี่ยอันนี้สําหรับกระสิงก็เหมือนกันอารมณ์มันอย่างเดียวกันไม่จะแตกต่างกันยังไงแ้วพูดกันไปจับกระสิงกองใดกองหนึ่งขึ้นมาตามที่คล่องแล้วจับนิมิตรขึ้นมาให้ทรงชานสี่จะไปบ่นไม่ยากนะถ้ายากแล้วมันแยมใช้ไม่ได้ แต่ยังกระสินยังยากอยู่ยังมาหยิบอรูปฌานเมื่อจับภาพกระสินทั้งกระสินนิมิตถึงฌานสีส่ทรงตัวมันก็ทรงอยู่แล้วอะคล่องนี่มันนึกอะไรปั๊บเดียวไม่เสียเวลาไม่แต่ครึ่งวินาทีปรากฏชัดเพิิดภาพกระสินหายไปปฏิบัติในอากาศสารนันจายจตนะจับอากาศขึ้นมาแทนหรือว่าอากาศนี่กว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดไม่ได้ชั่นใด ไอ้ร่างกายของเราที่จะเกิดเองมันก็หาที่สุดไม่ได้ฉะนั้นไม่คันฉะนั้นร่างกายนี้นั้นถือว่าเป็นศัตรูใหญ่สําหรับเราเราไม่ต้องการมันอีกอย่าลืมนะว่านี่ผมประสมนี่โฆสนาด้วยนะว่าไปเลยกินทีเดียวไม่ต้องไปเติมน้ําปลาไม่ต้องเติมน้มําส้มไม่ต้องเติมก็น้ําตาลใส่มันไปพร้อมไปเลย <c oughs> เห็นว่าร่างกายขวกเรานี่มันก็มีสภาพกว้างใหญ่ไพศาลในการเกิด ถ้าเรายังเกาะติดอยู่ในมันอยู่เรายังมีความพอใจอยู่อย่างมันในบรรยูมันก็เกิดแบบนี้ให้เป็นทุกแบบนี้อยู่ตลอดการตลอดสมัยเราไม่ต้องการเราจะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มีสภาพเหมือนอากาศคือเมือละมว่วงจากจิตของเราเราไม่ต้องการร่างกายอีก ร่างกายอย่างนี้ไม่เอาอากาศมีความกว้างใหญ่ไพสันหาที่สุดมีได้ชั้นใดเราก็ไม่ต้องการอากาศไม่ต้องการร่างกายเหมือนกับอากาศในอากาศที่ไม่มีก้อนดินชันนั้นใ้ร่างกายเหมือนกับก้อนดินความรู้สึกเราเหมือนกับอากาศเราก็ถือว่าอากาศในวงกันอากาศนี้ในจิตใจของเราไม่มีก้อนดินที่ร่างกายติดใจอยู่ เท่านี้ให้จิตทรงสี่เิ็าอาชาสี่เป็นเอกาตามรมัตถว,วันเดียวก็ไดไม่ใช่วันเดียวละคราวเดียวครั้งเดียวตั้งเวลาไว้ครึ่งชั่วโมงสิบนาทียี่สิบทีก็แปวแล้วอารมณ์มันทรงตัวจิตมันทรงจนตั้งการชินจะอยู่จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปไหนมาไหนก็ตามจิตใจไม่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเสแล้ว เราไม่สนใจร่างกายเหมือนกับเราไม่สนใจอากาศเพราะอากาศในความจริงเราไม่ได้สนใจมันมันจะเป็นหลุมบันบอในอากาศที่ไหนยังไงเราไม่รู้เราไม่เคยสนใจไปแล้วก็อยู่มาเรื่อยๆไปชั้นใดอารมณ์ใจที่ผูกพันในอากาศสาั้นยยัญชัยตนะก็เหมือนกับใจที่ผูกพันอยู่ในอากาศคือมันมีสภาพว่างรวมความความต้องการในร่างกายไม่มีอีก ต่อไปส้นชีวสาร่างกายที่เป็นวัตถุธาตุอย่างนี้จะไม่มีสำนึกย็นสมนักจิตเราเราจะปล่อยจิตของเราให้ว่างเพ่งคว้างอยู่ในอากาศงสม่เกาะอยู่กับกายเท่านี้ไม่มีอะไรยากและในเมื่อการอย่างนี้คล่องพอ้โถ,โถ,โถใจคล่องจริงๆเอาอย่างช้าที่สุดก็สามวันมันก็คล่องความจริงมันคล่องตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าชานสีมันทรงตัว ไอชั้นแปดเนี่ยนี่มันไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ชั้นแปดชั้นเปิดเป็นชั้นสี่คือจับอรูปให้ทรงอยู่ในชั้นสีไอ้ชั้นจริงๆก็ชั้นสี่นั่นเองแต่จับส่วนที่ไม่มีรูปเท่านั้นนี่พูดกันตามแนวปฏิบัตินี่ต่อไปก็วิญญาณัญจายตนะไอ้วิญญาณนี่ก็าเท่อความรู้สึก ถ้ายังมีร่างกายอยู่เพียงใดก็มีความรู้สึกห่วงว่ามันหิวมันรอ้อนมันหนาวมันกระหายมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้แต่งตัวอย่างนั้นแต่งตัวอย่างนี้จึงจะเหมาะสมให้วิญญาณความรู้สึกนี้ตัดไปเสียบอกอยา่าไปยุ่งกับร่างกายของมันร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างของมันเถอะ มันจะกินเชิญมันกินไปก่อนมันจะนุ่งผ้าเชิญมันนุ่งไปก่อนมันจะพกหัวเชิญมันพกไปก่อนเท่าที่มีเท่าที่หาได้ไม่กระเสษกระสนเพราะอะไรเพราะว่าชิ้นชี้ความรู้สึกทางกายนี้ไม่ได้มีประโยชน์เพราะอะไรเพราะว่าจะปนเปื้อร่างกายมันจะเพียงใดก็ตามทีมันก็แก่มันก็ตายอยู่เแ่านี้มันก็มีทุกข์ ถ้าเราไปสนใจมันมากเกินไปมันก็ไ่พ้นจากความทุกข์เพราะไม่สามารถเจลีกเล่นมันได้นี่ก็เลยทําใจไม่สนใจกับความรู้สึกทางกายที่เรียกันว่าวิญญาณเสียมันจะรู้สึกยังไงก็ช่างเข้มันใจไม่เอาด้วยแล้วแกอยากแกนุ่งเกงสวยๆแกก็ไปหาเอาสิฉันไม่ไปแกอยากจะกินหมูเห็ดเป็ดไก่ก็เชิญไปหาเอาฉันไม่ไป ในเมื่อใจมันไม่ไปที่อย่างเดียวกายมันจะไปได้ยังไงก็รวมความว่าทําลายความรู้สึกทางกายเสียเมื่อกาลังใจที่เรียกว่าวิญญาณคือความรู้สึกเอาความรู้สึกอันนี้ที่ที่เกิดขึ้นมาจากจิตใจเข้าระผัดะหายความรู้สึกทางกายที่เรียกว่าวิญญาณเกาะกายไม่สนใจในกายไม่สนใจในความต้องการของวิญญาณคือความรู้สึกนั่นเอง ทว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภยัยทำอันตรายแก่ความสุขจิตไม่เอาแล้วปล่อยไปเสียนี่ต้องจับภาพกรสินเพื่อให้ทรงกันก่อนนะทุกทุกฌานจะทาทีไรอย่าทำคราวใดก็ตามต้องจับภาพกรสินให้ทรงขึ้นก่อนเพื่อเป็นการซ้อมกําลังสมาธิของจิต เมื่อกําลังเขาก็สินส่งตัวดีแล้วตอนนี้ก็เอาละก็ว่ากันว่ากันยังไงก็ว่ากันไปเลยว่ากันส่งเดชไปตามที่ว่านะต่อมาชั้นที่สามอกกินจัญญายตนะที่ตรงนี้ก็จับภาพกัสินให้ส่งตัวซะก่อนเรื่องภาพกสินนี่ทิ้งไม่ได้จะเป็นกนสินอะไรก็ไม่ว่านะทั้งหมดเนะี่ย อันนี้มีเมื่อภาพกะระสินปลากฏแล้วก็ถอนภาพกระสินทิ้งใช้อารมณ์คำคำว่าไม่มีปลากฏขึ้นกับจิตมองไปดูในอากาศอะไรมันมีบ้างในอากาศเบบ้างบ้างเปล่าไม่มีอะไรเหลือเลยตอนนี้หันเข้ามาดูสัตว์บุคคนและวัตถุต่างๆที่เกิดมาในโลกมันก็มีสภาพว่างเหมือนกับไม่มีอะไรในอากาศ ก็มีคนคนมันก็ตายม,มีสัตว์สัตว์มันก็ตายมีอาคารบ้านเรือนอาคารบ้านเรือนมันก็พังจะมีต้นไม้ต้นไหลมันก็ตายไอ้ที่มันมีขึ้นใม่ขาดสายก็ว่าสร้างขึ้นมาใหม่ของเก่ามันหมดแล้วในเมื่อเราไม่พอใจในร่างกายเสร็จแล้วก็เอาจิตไม่เข้าไปยึดถืออะไรทั้งหมดเทวโลกนี้ทั้งโลกที่เป็นวัตถุที่ปรากฏทั้งเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ปรากฏ เรากำหนดจิตว่ามันไม่มีอะไรเหลือเลยเอ้ความจริงนี่มันก็คล้ายวิปสัสสนาญาณมันเชี่ยเกี่ยวนี้เดียวห่างกันชั่วเส้นผมผ่าสิบหกในเมื่อมีอารมณ์ชินอย่างนี้แล้วจิตมันก็มีสุขยิ่งขึ้นอะไรที่มันปลายกฏขึ้นมาก็ถือว่ามันไม่มีแล้ว แต่กินก็ฉังมันอะไรก็ฉังมันให้ร่างกายไม่ใฉ่เราไม่ชั่วเราเหมือนกับบ้านเช่าที่เราอาศัยชัวย่วคราวถ้ามันจะพังก็เชิญพังต่อไปมันก็พังหมดในโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือโอ้ยเหมือนมิปัสนายานเปียกต่อไปตัวไทยตัวนี้ชำนาญแล้วตัง้งตั้งนี้ไม่เกิดสิ่งให้มาจะบอารมณ์จิจต เมื่อมีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือแต่เราจะมีจิตผูกพันมันทำไมต่อไปมันหนาวมันร้อนมันเย็นมันสบายไม่สบายมันหิวมันก็หายอาศัยร่างกายเป็นสำคัญแล้วก็ทำใจเป็นสุขเสียคือไม่สนใจเจ้าทางกายต่อไปที่ได้กล่าวว่าเป็นคนมีสัญญาคือความจำก็เหมือนว่าเป็นคนไม่มีความจำ แต่จำจะจำมันทำไมเดี๋ยวมันก็พังหมดเหมือนกับคนที่มีความรู้สึกว่ากางเกงตัวนี้มันผุแล้วเดี๋ยวมันก็ขาดหมดเราก็หากางเกงใหม่ต่อไปที่มันมีสภาวะดีกว่านี้ไอความสนใจในกางเกงตัวนี้มันก็ไม่มีมันสนใจกางเกงตัวหน้าคือความว่างจากจากสภาจากขันห้าคือร่างกายความรู้สึกอย่างนี้จะมีขึ้นมาเมื่อไร่ แล้วก็ทําใจให้มันทรงตัวยูเนซานสี่เป็นนั้นว่าสมาบัตแปดนี้ใน,รน้รูปประชนเสียรูปประชนสี่ถ้าเราทําได้เข้าถึงที่สุดพอเป็นเป็นพระอนาคามีแล้วก็ได้ปฏิสัมพิทาญาณแต่การเป็นพระอรหันต์นั้นมันเป็นของไม่ยากถ้าทึงนอนาคามีได้ฌานแปดแล้วแต่ความจริงท่านที่ปฏิบัติได้สมาบ,บัตแปดไม่เห็นมีใครค้างอยู่ท่านพระอนาคามีเลย ถ้ามาปฏิบัติวิปัสนาญาณยังไม่เคยเจ็บประวัติเพราะอารมณ์ใจคนชาญนแปดในรูปฌานสี่นี้มันเหมือนกับวิปัสนาญาณขาดโยตัวตัดกันห้าจริงๆวิเดียวเท่านั้นถ้าเจอมิปัสนาญาณไม่นานนักก็เส็จอราดตผลเป็นพระอริยบุคคลที่ปริพร้อมไปด้วยปริสัมพิทายานทาบันดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่าน เวลาที่แนะนํากันมันก็หมดแล้วอยากจะทราบรายละเอียดก็ไปดูทากเสดที่มีไว้ที่วาดวาตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นแปดมีสามทัเสดประโยชน์ก็จะมีกับท่านวันนี้ขอลาก่อนเพราะเวลาหมดแล้วขอความปรารถนาสมหวังตามที่ท่านตั้งใจพรนิพพานจงสำเร็เจแก่ทุกท่านสวัสดี